ท่านผู้ชมครับ ผมเห็นตัวอย่างหนัง Minecraft ตัวอย่างที่2เนี่ย มันทำให้ผมนึกถึงในวัยเด็กของผมเลย วัยเด็กที่ผมเล่น Minecraft ครั้งแรก บรรยากาศสีซีดๆหน่อย ผมไม่รู้อะไรเลย ผมเล่นโหมดสร้างสรรค์ ยืนอยู่บนแม่น้ำหาพื้นที่สร้างบ้าน แถมยังบินไม่เป็นอีก กลัวซอมบี้อีก กลัวมาทุกอย่าง <laughs> ตัดมาที่ตอนนี้เหรอ ซ้อมตกนรกทั้ง 73 EP โดยที่ตัวเองยังไม่ตาย ยากลำบากสุดๆ แต่ก็นะเพื่อเพิ่มความท้าทายในการเล่นแล้วก็ประสบการณ์มากขึ้น มันก็ต้องแบบ แข็งแกร่งขึ้น แต่จะว่าไปผมก็คิดถึงในวัยเด็กจริงๆอะนะ วัยเด็กที่ผมสร้างบ้านจากขนแกะสีน้ำเงิน ต้องเป็นสีน้ำเงินเลยนะ สีอื่นไม่ได้ <laughs> ก็คือผมทำแค่นั้นจริงๆอะผมอยากสร้างบ้านเพราะเกม Minecraft นี่คือมันเป็นเกมสร้างใช่ไหมล่ะ เหตุผลที่ผมมาเล่นเกมนี้เพราะว่ามันสามารถทำอย่างนั้นได้แหละนะ ก็จากที่เล่ามานะครับผมมันก็เลยทำให้ผมในวันนี้ ผมอยากจะเล่าเรื่องราวในวัยเด็กของผมนั่นเองโดยการสร้างบ้าน ขนแกะสีน้ำเงิน แล้วก็อัปเกรดมันซะ ที่จริงมันต้องเล่นโหมดสร้างสรรค์เลยนะ แต่ว่าผมจะทำในโหมด hardcore ได้แหละนะ เอาให้รู้ไปเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในเหตุการณ์นั้น ผมจำได้ดีแหละเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์แรกส่วนเหตุการณ์ที่2ที่3นี่คือแบบมันจำไม่ได้หรอก อันแรกอะจำได้ บ้านขนแกะสีน้ำเงิน ต้องทำจากขนแกะสีน้ำเงินเท่านั้น บริเวณตรงนี้แหละนะ วิวสวยดี ผมจะทำตัวเวอร์ชั่นแรกก่อนแล้วก็ค่อยทำเวอร์ชันอัปเกรดนะ ผมจะได้บอกเล่าเรื่องราวได้สุดๆไปเลยโอเคมาสิ่งที่ต้องเตรียมเลยก็คือขนแกะไม่สิต้องเตรียม shulker box มาก่อน shulker box shulker box เอาเป็น shulker box สีน้ำเงินแล้วกัน <laughs> บ้านขนแกะสีน้ำเงินต้องเตรียมสีน้ำเงินไอ้นี่ก็เอามาได้ไอ้เผื่อใส่กระจก ซึ่งระหว่างการสร้างบ้านเนี่ยผมก็จะบอกเล่าเรื่องราวในวัยเด็กของผมไปเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมรู้สึกอินยังไงกับการสร้างบ้านรอบนั้น มันเป็นประสบการณ์แรกที่ผมจำได้ไม่ลืมเลย เสียเงินตรงไหนวะ วันนี้ใช้เปลืองหน่อยนะ ดูซิ โอ้โห ฟาร์มมาตลอด 3 ปี ยังไม่เต็มหีบใหญ่1กล่องเลย โอเค มาช่างเถอะ เอามา แล้วก็อย่างต่อมาก็คือบล็อกกระจกเนาะ โอเค สมัยนั้นยังไม่รู้เลยว่าไอ้กระจกแผ่นมันคืออะไร ความสวยงามมันคืออะไร ไม่รู้ ต้องเป็นกระจกบล็อกเท่านั้น นั่นแหละ บล็อกแบบเนี้ย บ้านหน้าตาน่าเกลียดหน่อยแต่ผมเข้าใจว่ามันเป็นกระจก กระจกบล็อก กระจกบล็อก นี่ไง โอเค EP ที่แล้วเผามาตั้งเยอะ ขอใช้หน่อยกัน ฝือไปเลย แล้วก็จากนั้นก็บล็อกที่ใช้ต่อแพลตฟอร์ม ต้องเป็นบล็อกดินน่ะ ต่อให้ผม 11 ขวบตอนนั้นผมก็ยังเข้าใจว่าถ้าจะปูบล็อกมันก็ต้องใช้บล็อกดิน โอเค เอาบล็อกดินเป็นแพลตฟอร์มหน่อย แล้วก็บล็อกหญ้า เอาให้แบบเผื่อมันลามได้ด้วย ฟืบ นี่ ปึ๊บ โอเค เอาไว้ทำเป็นแพลตฟอร์มครับ เพราะว่าบ้านที่ผมจะทำมันต้องเป็นบ้านที่อยู่กลางแม่น้ำ แล้วก็สิ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือตัวสร้างบรรยากาศในวัยเด็ก โอเค เนี่ย ลาวา ต้องมี โอเค เตรียมของเสร็จแล้ว ไปหาสถานที่เล่าเรื่องราวกันเถอะ โอเค ก็จะเป็นบริเวณตรงนี้เนาะที่ผมจะทำบรรยากาศฟึบ โอเค นี่เกาะกลางน้ำอย่าไปสนใจมัน โอเค ผมก็จะสร้างมันอยู่แถวๆนี้แหละนะ ว่าแต่ผมอยากได้ลาวาตก ทำไงดีวะ บ้านที่ผมจะทำมันต้องมีลาวาตกครับ ไม่งั้น feel มันจะไม่ได้ เพราะว่าครั้งแรกที่ผมเล่นเกมนี้ผมก็เห็นลาวาตกด้วยแหละนะ น้ำตกอะไรมันเชยไปแล้ว มันต้องลาวาตกนี้แล้วกัน โอเค ลึกลับน้อยลงแต่ดูดี อ่ะฮะ ทีนี้ก็เผาหินไปซะ โอ้ โยนไม่ถึง โอเค ถึงแล้ว โอเค เซตบรรยากาศตรงนั้นเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็คือ เริ่มบรรยากาศในวัยเด็กได้ ดูซิ ผมเกิดอะไรมายังไง เดี๋ยวไปหาจุดเริ่มกัน โอเค ผมคือเด็ก 9 ขวบที่เพิ่งหัดเล่น Minecraft ผมเกิดอยู่ตรงนี้ บริเวณไบโอมแม่น้ำ และผมบอกตามตรงนะครับ ผมเล่นโหมดสร้างสรรค์ แต่ผมบินไม่เป็น เนี่ยแหละฮะ ก็เดินบนน้ำไปอย่างเงี้ยแหละ เดินไปเรื่อยๆ จน มาถึงหัวค่ำอ่ะ แล้วผมเป็นคนขี้ระแวงซอมบี้มากด้วย แต่ผมก็ฉลาดพอที่จะหยิบเตียงนอนออกมา มันไม่ใช่เตียงสีดำหรอก ตอนนั้นมันเป็นเตียงสีแดง โอเค ก็ต้องนอนให้มันเช้าก่อนเนาะ มา โอเค นอน ฟึบ จนกระทั่งถึงตอนเช้า ผมมันเป็นคนขี้ระแวงครับ ผมกลัวซอมบี้มาก และผมมีความเชื่อที่ว่าถ้าผมสร้างบ้านอยู่กลางแม่น้ำหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นพื้นที่ที่ล้อมรอบด้วยน้ำ มันจะทำให้ผมรู้สึกปลอดภัย ก็ทำเป็นแพลตฟอร์มไปฮะ บ้านกลางน้ำมันจะเป็นบ้านที่ปลอดภัยแน่นอนครับ มา ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเค วางไป โอเค พื้นที่ก็ประมาณนี้เนาะ เป็นพื้นที่กลางแม่น้ำ จากนั้นก็ทำให้มันเชื่อมกับแผ่นดินใหญ่หน่อย ตึ๊บตึ๊บ ใช่ว่าจะกลัวซอมบี้เสมอไป ป้องกันตัวเองได้อยู่ ก็ต้องเชื่อมกับแผ่นดินใหญ่ด้วย ถึงแม้ผมจะชอบแบบเกาะส่วนตัวก็ตาม ทำไมมันไม่จัตุรัสวะ เฮ้ย ต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสซิ เข้าใจว่าพื้นที่มันต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส จะมามีความมนความโค้งอะไรไม่ได้ โอเค ได้พื้นที่โง่ๆมาละ ต่อไปก็คือสร้างบ้านทีนี้ ดูซิตอนนี้กี่โมงอะ โอเค ตอนเที่ยงพอดี ประตูบ้านผมจำได้เลย มันต้องเป็นประตูบ้านแบบ2ทางแบบนี้แน่นอน ปึ๊บปึ๊บ โอเค ส่วนไอ้บล็อกแพลตฟอร์มตรงนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ เพราะตอนเด็กผมก็ไม่ได้เปลี่ยนอยู่แล้ว ทำเป็นกำแพงก่อนฮะ ส่วนพื้นที่เดินตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะผมไม่สนใจแล้วมันจะกว้างหรือไม่กว้าง ขอแค่มันเดินได้ก็พอ บล็อกเดียว ตึ๊บตึ๊บ เนี่ยแหละ ถ้าเป็นบ้านไปเปื่อยแบบนี้มันก็อาจจะดูแย่ไปนิดนึงเนาะ งั้นก็ต้องติดกระจกด้วย ตึ๊บ เพื่อติดกระจก ค่อยๆติดไป ตึ๊บ ตึ๊บ ติดให้มันมีแสงเข้ามา เพราะผมเข้าใจว่าบ้านมันก็ต้องมีกระจกด้วย ถ้ามีแต่กำแพงมันจะไม่สวย โอเค แล้วส่วนทางหน้าบ้านเนี่ย ผมจำได้เลย ผม วางกระจกแค่นี้ แค่บานเดียวอ่ะ ก็คือตอนนั้นผมระแวงซอมบี้มากไง แบบว่า ถ้าวางกระจกเยอะ เดี๋ยวซอมบี้มันทำลายกระจกได้ <laughs> ซึ่งในเกมมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น โอเค มาวางกำแพงต่อ โอ้ จะว่าไปก็ใกล้จะมืดนะฮะ ก็ต้องรีบนอนกันเนาะ ตอนนั้นระแวงมาก สร้างบ้านไปเสร็จ นอน <laughs> รีบๆนอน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 ชืบเย่หลังคาอะไรไม่ใช่ห่าง3ช่องนะห่างแค่2ช่องนี่แหละ ลุกลี้ลุกลนในวันแรกๆตึ๊บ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 โอเคนี่แหละชั้นแรกมีชั้นแรกก็ต้องมีชั้น2ครับผมนะ โอเคเพราะว่าบ้านมันจะได้ดูดีขึ้น จ่อไป ปึ๊บนี่บล็อกบันไดอะไรไม่มีหรอกต่อบล็อกขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วก็กระโดดเอา รู้แค่นี้แหละ Minecraft โอเคต่อไปก็ทำชั้น2ทีนี้ชั้น2นี่มันเป็นชั้นที่ผมเริ่มรู้แล้วว่าถ้าผมไม่ทำทางกระจกเอาไว้ก่อนผมต้องมาเจาะทีหลังผมวางโครงชั้น2เริ่มแรกประมาณนี้แล้วก็วางกระจกไปฮะ บ้านผมมันต้องสูงๆหน่อยคือจำได้เลยตอนเด็กผมชอบสร้างบ้านสูงๆเพราะผมเข้าใจว่ามันเป็นป้อมปราการที่ดีตึ๊บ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 ตึ๊ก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  ฟึบ โอเคนี่แหละผมได้หลังคาแล้วเอ๊ะจะว่าไปถ้าทำอย่างนี้มันก็เริ่มมืดแฮะโอเคคงต้องหาบล็อกที่มันให้แสงสว่างแล้วล่ะ แต่ตอนเด็กผมยังไม่รู้จัก torch เลยอ่ะ ผมน่าจะใช้เป็นอย่างอื่นแทนก็ต้องเป็นนี้เนาะ jack-o'-lantern เฟิร์ฟ เนี่ยแหละโอเคผมสร้างบ้านไปเรื่อยๆเนาะการควบคุมก็ยังเอออองๆอยู่มาพระอาทิตย์ตกดินแล้วเป็นบรรยากาศที่แบบว่าทำให้คอม lag ได้สุดๆเลยตอนนั้นสมัยนั้นผมเล่น Minecraft ผ่านโน้ตบุ๊กไงโน้ตบุ๊ก Lenovo เก่าๆด้วยเล่น GTA ภาค 4 ปรับภาพต่ำได้ลื่นๆนะแต่พอเอามาเล่น Minecraft แถมเปิดไม่เต็มจอ มันค้างทุกครั้งที่มืดหรือไม่ก็ฝนตกอะไรของมันก็ไม่รู้โอเคปากเพิ่มหน่อยมืดโอ้โหถ้าสภาพอากาศมันเป็นฝนตกเนี่ยคือแบบใช่เลยนี่แหละ บรรยากาศในวัยเด็กของผมเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเล่นคนเดียว หวาดระแวงซอมบี้ มีซอมบี้สักตัวหรือเปล่าวะผมอยากได้ซอมบี้มาเคาะประตูบ้านได้ป่ะเดี๋ยวไปหาซอมบี้มากันตอนเด็กผมระแวงมากเลย เฮ้ยมันมาแล้วเอ้า อะไรวะเฮ้ย มาเคาะประตูบ้านดิ โอเคผมมาโคตรแล้ว เคาะประตูบ้านเป็นไหมพี่ โอ้โหมาซอมบี้ ตัวไหนก็ได้มาเคาะประตูบ้านหน่อยดิไอตัวนี้เคาะเป็นไหม ไม่เป็นไอตัวนี้ล่ะ ไม่เป็น แล้วไอตัวด้านหลังอ่ะเป็นไหม ให้ตายเถอะพวกแกนี่ไม่เก่งสักตัวเลยจะว่าไปก็นอนดีกว่าฟึบ วันที่3ผมตระหนักได้ว่าผมรู้สึกเหงาเหลือเกินที่เล่น Minecraft คนเดียวผมอยากมีเพื่อนผมก็เลยเสกตัวละครต่างๆไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านตรงนี้สัก 2-3 ตัว เสกอะไรอีก ซอมบี้ creeper ในบ้านอะไรก็ว่าไปแล้วก็ฆ่ามันโดน creeper ระเบิดบ้านอยู่บริเวณตรงนี้ เอ้ยเดี๋ยวมี creeper เหลือไหมเอามาระเบิดบ้านหน่อย ไม่มี creeper แฮะมีแต่ดาวตรงนั้นโอเคในเมื่อมันไม่มี creeper เราใช้ตัวแทนก็ได้ทีดปังเรียบร้อยบ้านผมแตกบันไดผมหายเลยจากนั้นผมทำยังไง <laughs> ก็ตกใจเลยครับแต่ก็โชคดีที่ผมไม่ตายเพราะผมเล่นโหมดสร้างสรรค์ตอนนั้นซ่อมบ้านไปครับทีนี้ นี่คือการซ่อมบ้านครั้งแรกของผม โอเค นี่คือการซ่อมบ้านครั้งแรก แล้วก็ โอเค โคมไฟมาซึบ โอเค และหลังจากผ่านไปสักพักผมก็ตระหนักได้ว่า ผมอยากจะได้พื้นบ้านใหม่ เพราะผมรู้แล้วว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นพื้นหญ้าที่ผมเหยียบอยู่ ผมก็เลยหาบล็อกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาเจอไอ้บล็อก stone brick เนี่ยแหละ โอเค ก็ลองเปลี่ยนพื้นบ้านดูครับ ปึ๊บ โอเค แล้วก็วางไป แต่ตอนนั้นไม่ถูกใจ เลยขุดมา เจอ silverfish <laughs> ซึ่งโอเค มันไม่เจอหรอก ผมแค่จำลองให้ดูเฉยๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมตกใจมาก ผมขุดไปอีกบล็อก มันโผล่มาอีกบล็อก โผล่มาเรื่อยๆ โผล่มาเต็มบ้านเลยทีนี้ <laughs> ก็คือผมเผลอไปหยิบไอ้บล็อก stone brick คือมันเป็นช่องดอกไม้ไอ้สักอย่างอ่ะ เป็นแบบของตกแต่งไง <laughs> ก็เลยแบบว่าไปเจอไอ้ stone brick ที่มี silverfish ฝังอยู่ โอเค แต่ตอนนั้นก็เลิกโง่ครับ ไม่ใช้บล็อก stone brick แต่ไปใช้ขนแกะสีน้ำเงินแทน และขนแกะสีน้ำเงินก็เต็มบ้านครับทีนี้แต่ผมคงไม่ทำเพิ่มหรอก เพราะว่าผมจะได้เอาขนแกะไปทำอย่างอื่นอยู่ เล่นไปสักพักเริ่มเบื่อชั้น2แล้ว ต้องขยายอารยธรรมมากขึ้น ต้องมีชั้น3แล้วทีนี้เฮ้ยโอเค ชั้น3เนี่ยมันก็จะพิเศษกว่าชั้น2นิดนึงครับผม ตรงที่ว่ามันเป็นชั้นที่มีดาดฟ้าครับ ดาดฟ้าก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ นี่ ตอนนั้นผมต่อยืดออกมาประมาณนี้ โอเค แบบให้มีพื้นที่เดินไง คือบ้านผมมันเป็นชั้นแบบมีดาดฟ้าไง แล้วก็มีกำแพงดาดฟ้าด้วย ประตูก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ ประตูชั้นดาดฟ้า เหลือหนึ่งพอดี ปาบ เนี่ยแหละ แบ่งเล่นหลายวันอยู่พอสมควรตอนนั้น นี่ก็น่าจะวันที่3ในชีวิตจริงที่ผมเล่นเกมตอนนั้นนั่นแหละ คือกำลังอินสุดๆ Minecraft เป็นเกมสร้างบ้าน แล้วผมได้สร้างสมใจ โอเค นี่น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายละ ตึ๊บ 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 โอเค เนี่ยแหละ แล้วก็ jack-o'-lantern ได้ ปักไว้ตรงนี้ เยี่ยม โอเค นี่แหละ ชั้น3 มีดาดฟ้า แล้วก็มีห้อง บรรยากาศพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เนี่ยแหละ โอเค มา จากนั้นก็นอนครับผมนะ ตามเรื่องราว ต้องเป็นเตียงสีแดงนะที่จริงแต่ผมไม่ได้หยิบมา โอเค วันที่4ครับ ผมเริ่มเห็นคนอื่นไปมิติอื่นมากขึ้นไง มันก็แบบต้องใช้เจ้า Flint and Steel ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันใช้ยังไง ผมก็เลยออกมาด้านนอก แล้วทีนี้ผมก็ลองสร้างประตู Nether ดู โดยใช้เจ้าบล็อกขนแกะ คือ obsidian นี่คือมันออกสีม่วงๆไง ผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องเป็นหินแบบนั้น ผมก็เลยสร้างประตู Nether จากขนแกะ แบบนี้ แล้วก็จุด ป้าบ ไม่ติด ทีนี้แต่ขนแกะไหม้แบบลามไปทั่วเลย แต่ว่าบังเอิญผมไม่ได้สร้างที่ไกลๆแบบนี้ครับผม แต่ผมสร้างใกล้บ้านมากกว่านั้น มันก็เลยทำให้บ้านผมถูกไฟลามไปด้วยครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าบ้านขนแกะผม หายไปในตอนเด็ก เพราะมันเป็นฝีมือผมเอง ผมเผาบ้านตัวเองโดยที่ผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรอยู่ และใช่ครับ ผมเข้าใจว่าถ้าจะดับไฟมันต้องใช้น้ำ แบบนี้ ซึ่งในเกม Minecraft มันไม่เป็นอย่างนั้น ไฟก็เลยไหม้บ้านผมแบบนี้เลย นี่ เป๊ะๆ ตำแหน่งเดียวกัน ไหม้หน้าบ้าน ไอ้ตรงนั้นคือโชคร้ายเฉย ไอ้ตรงนี้คือของจริง โอ้ ที่สร้างมาทั้งหมด หายไปในพริบตา มันลามเร็วมากตอนนั้น ผมนี่แทบใจสลายอ่ะ ผมแบบเอาน้ำแบบปึ๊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 บแต่มันไม่ยอมดับให้อ่ะ ผมเข้าใจว่าน้ำดับไฟในชีวิตจริง แต่ในเกม Minecraft มันไม่ใช่ มันต้องเอามือตบไฟแบบนี้ บ้านผมก็เลย หายไปเลย ค่อยๆหายไป แบบเนี้ย เป๊ะๆเลย ไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนี้ด้วยซ้ำ โอเค หลังจากผมเห็นบ้านตัวเองไฟไหม้ ผมรู้สึกแบบว่า เสียใจมากๆเลย ผมเลยต้องออกเดินทางตามหาแผ่นดินใหม่ แบบใช้เวลาสัก 20 นาที ตอนนั้นผมก็บินไม่เป็นอีก ทำได้แค่ว่ายน้ำแบบนี้ ไปเรื่อยๆ จนไปถึงไบโอมทะเลทรายที่หนึ่ง แล้วผมก็กดออกเกม <laughs> แล้วก็ไปนอน แบบเศร้าๆ แล้วก็สร้างโลกใหม่ จบ เรื่องราวในวัยเด็กผมจบลงแต่เพียงเท่านี้ ต่อไปคือยุคปัจจุบันแล้วครับ นั่นก็คือยุคที่ผมจะทำบ้านในวัยเด็กเป็นเวอร์ชันอัปเกรดที่สมบูรณ์ที่สุด แถมทำในโหมด hardcore ด้วยนะ นั่นแหละ โอเค กฎในการทำมีแค่อย่างเดียวครับ ก็คือต้องสร้างด้วยขนแกะสีน้ำเงินเท่านั้น ห้ามมีบล็อกอื่นเพิ่มเติม ยกเว้นไอ้บล็อกกระจกนี่ โอเค นั่นแหละ มาดูซิควรจะแก้อะไรก่อนดี สิ่งที่ผมต้องแก้เลยก็คือเจ้าแพลตฟอร์มตรงนี้เนาะ อยากจะแก้ให้มันแบบมันพื้นที่กว้างขึ้นแล้วก็สมเหตุสมผลมากขึ้น เติบโอเค ปูเป็นแพลตฟอร์มบล็อกดินได้แล้ว ต่อไปก็เป็นชั้นของหินทีนี้ ดูซิต้องเก็บเยอะ ไม่มีที่เก็บเลยฮะ โอเค แพลตฟอร์มก็ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> แล้วก็จะว่าไปไอ้ตรงนี้จะเชื่อมยังไงดีวะ เอาเป็น เป็นสะพานไม้แล้วกัน เป็นสะพานไม้ birch โอเค นี่แหละ เป็นสะพานที่ perfect มาก ตรงกับจุดกึ่งกลางพอดี โอเค แพลตฟอร์มแล้วก็สะพานแบบ ถาวรแหละ ต่อไปก็คือตัวบ้านครับทีนี้ บ้านขนแกะสีน้ำเงินเพียวๆ ส่วนไอ้หน้าต่างกระจกนี่คือมันก็ต้องเป็นกระจกนั่นแหละนะ มันคงไม่เป็นอย่างอื่นหรอก ผมจะเริ่มจากตัวบ้านก่อนแล้วก็ห้องภายใน โอเค ก็ประตูบ้านก็จะเป็นทางเข้าแบบ2ทางก็โอเค มาทำตรงนี้ไป ตึ๊บๆ มันต้องอย่างเงี้ยแหละ โอเค บ้านขนแกะสีน้ำเงินมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าตัวบ้าน texture มันจะเรียบมากครับ เราต้องเพิ่ม detail ในส่วนอื่นแทนนั่นก็คือรายละเอียดรอยหยักการเล่นมุมเงาต่างๆ นั่นแหละสิ่งที่สามารถทำได้ก็ต้องมีรอยหยักเพิ่มมากขึ้น เอาให้แบบว่ามีซอกมีซอยอะไรประมาณนั้น เพราะว่าถ้าทำแบบธรรมดามันจะไม่สวยแน่นอน เราต้องแบบทำแบบไม่ธรรมดา จุดวางหน้าต่างโอเคนี่ก็เป็นจุดแรกกัน ฟึบ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางยาว และจากนั้นไอ้ตรงขอบตรงนี้ ถ้าจะวางแบบนี้ปึ๊บ ถ้าจะวางกำแพงแบบนี้มันจะเชยไป เราต้องตัดขอบให้แบบมันดู มีอะไรมากขึ้น นี่ตัวบ้านไม่จำเป็นต้องใหญ่มากครับ เพราะต้นฉบับมันก็ไม่ได้ใหญ่อยู่แล้ว โอเค ตัวหลังบ้านฝั่งนี้ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนละกัน เพราะว่าผมยังไม่แน่ใจ detail ส่วนทางหน้าบ้านอย่างนี้ มาต่อกันที่ฝั่งนี้ก่อนดีกว่า ต่อไปก็เป็นฝั่งขวาบ้านตรงนี้ก็คือขวาของผมนี่แหละ ก็คือตรงนี้ มันอาจจะเป็นมุมซ้ายของบ้านก็ได้แหละ มุมซ้ายจะแปลกนิดนึงเพราะว่ามันจะมีช่องหน้าต่างแค่ช่องเดียว โอเคปึ๊บตึ๊บตึ๊บฟึบ ช่องเดียว เพราะว่าบริเวณจุดตรงนี้ผมจะทำเป็นพื้นที่พิเศษครับ มันจะเป็นแบบว่า เป็นชั้นลอยออกมา ยืดออกมา นั่นแหละ เป็นพื้นที่สำหรับเล่นด้านนอก นั่งชิลอะไรก็ว่ากันไป มาได้ช่องวางหน้าต่างเสร็จแล้วต่อไปก็วางกระจกครับทีนี้ต้องคงความคลาสสิกไว้ครับ ต้องมีกระจกบล็อกโอเค ชั้นแรกก็ประมาณนี้แหละ ต่อไปก็เพิ่ม detail ทีนี้จะว่าไปก็ต้องมีจุดที่ผมสามารถยืนขึ้นได้ด้วย ก็บริเวณตรงนี้ก็ทำเป็นบันไดแล้วกัน ต้องเป็นบันไดแบบนี้นะ โอเค ซ่อนทางเอาไว้ นี่ บันไดซ่อนทาง ถ้าจะเข้ามาก็ลึกลับหน่อย โอเค บันไดขึ้นไปชั้น2ทีนี้ก็เก็บ detail ในส่วนของหน้าต่างทีนี้ต้องเก็บ detail ค่อนข้างพิเศษนิดนึง โอเค ก็เริ่มจากวางหัวมุมตรงนี้ โอเค เราต้องเล่นเหลี่ยมเล่นมุมเข้าไว้ครับ เพื่อความสวยงามของบ้านล้วนๆ ปลอดภัยเพิ่มขึ้นไหม ไม่หรอก มันโดนเผารอบเดียวมันก็วอดทั้งหลังแล้ว จะนับว่าเป็นเอกลักษณ์ของบ้านหลังนี้ก็ได้ จุดไฟครั้งเดียวต้องหายทั้งหลัง ไม่หายคืองอนมาก นี่แหละชั้นแรก ต่อไปก็คือทำชั้น2แล้วก็ห้องใต้หลังคาทีนี้ โอเค ชั้น2ก็จะเป็นชั้นพิเศษหน่อยที่แบบว่ามันจะมีทางยาวยืดออกมา ต้องเล่นเหลี่ยมเล่นมุมเข้าไว้บริเวณตรงนี้ แล้วก็โอเค ปูหลังคาหน่อยแล้วกัน โอเค นี่ก็เป็นชั้น2เนาะ แต่ยังไม่จบครับ ต้องต่อยื่นออกมาอีก 2 3 4 5 สัก 5 แล้วกัน กำลังพอดี ปูเป็นหลังคาไป แล้วจากนั้นก็ ขารองด้วย โอเค ต่อยื่นออกมาเป็นง่ามขา มา หลังจากนั้นก็ทำจุดวางหน้าต่างทีนี้ ไอเหลี่ยมมุมด้านล่างให้มันตรงกับจุดนี้ โอเค ให้มันเป็นลายแกะสลักที่สวยงาม เป็นตัวที ทีแบบนี้ ปึ๊บ โอเค เป็นโครงสร้างที่มี detail มากขึ้น มา ต่อไปก็วางกระจกทีนี้ ตรงนี้คือบันไดทางขึ้นมา แล้วก็ต้องทำทางกั้นบันไดไว้ด้วย โอเค บันไดห้ามเป็น stair นะ ต้องเป็นบล็อกแบบนี้ ต้องแบบเดินขึ้นแบบ manual เอา เพราะนี่คือบ้านยุคเก่าๆเมื่อ10 ปีที่แล้ว เป็นบ้านทรงโบราณโบราณ และเป็นบ้านเอาแต่ใจด้วย บ้านที่มีแต่ขนแกะสีน้ำเงิน ชั้น2ก็ดูดีแล้ว ต่อไปก็ทำชั้น3ทีนี้ แต่ชั้น3นี่จะพิเศษนิดนึงครับ นั่นก็คือมันจะเป็นชั้นที่ต้องใช้บันไดลิงเท่านั้น บันไดลิงก็จะติดอยู่บริเวณตรงนี้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเค ต่อขึ้นไปฮะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นห้องใต้หลังคาเนาะทีนี้ เอ๊ะ จะว่าไปไอ้ตรงนี้ก็ต้องเหลือไว้ตกแต่งเป็นหลังคาแล้วก็ดาดฟ้าหลอกไปในตัว ส่วนไอ้พื้นที่ตรงนี้ก็ใส่ขอบหน่อย ขอบพิเศษที่จะมีเฉพาะฝั่งนี้เท่านั้น โอเค ดูซิมันเป็นยังไง โอ้โห นี่บ้านแบบ แอโรไดนามิก ต่อยื่นออกมาเป็นคล้ายๆกับจุดชมวิว ปึ๊บ ให้มันเชื่อมกับหลังคาบ้านตรงนี้ เป็นคล้ายๆกับกระเป๋า ตรงนี้ก็ทำให้มันหยักคล้ายๆกับหลังคาหน่อย แล้วก็ติดกระจกด้วย มาดูอีกรอบสิ โอเค ต่อไปที่เหลือก็คือการปิดหลังคามุมนี้ยังไงให้มันสวยๆ ก็ถ้าจะปิดก็ปิดด้านในแบบนี้แหละ ถมเข้าไป มาดูสิ ถ้าด้านหน้าสวยก็ไม่ต้องแก้อะไรเพิ่มเติมอีก โอเค ด้านหน้าก็แบบนี้ได้แหละ แต่ผมรู้สึกว่าผมตังหงิดใจกับจุดชมวิวตรงนี้ฮะ เดี๋ยวบินไปแก้หน่อยแล้วกัน มีกำแพงตั้งไว้แบบนี้ เป็นพื้นที่บริเวณด้านนอก รั้วกันตกก็เป็นบล็อกกระจกนี่แหละ ใครก็ใช้รั้ววะบ้านสมัย10 ปีที่แล้วกัน แล้วก็ประตูฟึบ อย่างเงี้ยแหละ ส่วนที่เหลือก็คือเอาฝั่งนี้มาทำใส่กับฝั่งนี้ มันจะได้แบบสวยๆ ตึบตึบตึบ โอเค มาดูรอบๆสิ ถ้ามองตรงๆมันก็โอเคนะ เอ๊ะ แต่จะเพิ่ม detail ไงให้มันดูสวยขึ้นวะ มาดูสิ โอเค เนี่ยแหละ ต่อไปก็เป็นคิวของการตกแต่งภายในเนาะทีนี้ ซึ่งเท่าที่ผมคิดนะ มันก็จะประกอบไปด้วยห้องนั่งเล่นก็คือบริเวณตรงนี้ ห้องครัวตรงนี้ แล้วก็ชั้น2ก็จะเป็นห้องที่แบบว่ามีโซน enchant บริเวณแถวๆนี้ แล้วก็ห้องนอนตรงนี้ หรือว่าจะเอา enchant ไว้ตรงนี้ดีวะ โอเค อยู่ใกล้ๆกันแหละ มา ก็เอาเตียงออกมาก่อน เพราะว่าจะตกแต่งห้องเนาะ โอเคมา ไปเตรียมอุปกรณ์กัน ก็ต้องติดตั้งสายล่อฟ้าอีก สายล่อฟ้าเนี่ยผมจะไม่ติดบนบ้านนะ ผมจะเอาไปติดที่อื่นแทน ก็คือบริเวณตรงนี้ โอเค สายล่อฟ้าติดตรงนี้ ปึ๊บ ให้ make sure ว่ามันจะไม่โดนบ้านแน่นอน เพราะไม่ได้ติดที่บ้าน โอเค ก็ต้องเริ่มจากชั้นล่างเนาะ ดูซิขนแกะเหลือไหมนี้ เหลืออยู่ มา โอเค ไอทางเข้าตรงนี้ก็ ขุดออก ใส่เป็นขนแกะแทน โอเค ประตูก็เช่นกันเอาออกให้หมดเลย นี่เป็นบ้านที่เอาแต่ใจครับ และไม่สนระบบความปลอดภัยใดๆมาตรฐานสมัยนี้ทั้งสิ้น เพราะนี่คือบ้านสมัยเด็กของผม <laughs> มันไม่มีเหตุผลอยู่แล้ว ผมไม่สนนะว่าบ้านมันทนหรือไม่ทนนะแต่ผมอยากได้บ้านเสียเงินนะ ถ้าเป็นบล็อก lapis นี่ บ้านอาจจะแข็งแรงก็จริง แต่ผมจะหาของนานขึ้นเป็นพิเศษเลย ไอ้นี่ก็ปูแพลตฟอร์มให้บ้านทั้งหมดกันตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเค ตรงนี้เหมือนกัน เยี่ยม ต่อไปก็เป็นโซนต่างๆ ทีนี้นี่ก็เป็นโต๊ะสำหรับโซนห้องนั่งเล่นตึ๊บตึ๊บทีวีก็ตั้งไว้ตรงนี้กัน ว่าแต่ โอ้ กำลังจะมืดพอดี ถ้าจะเพิ่มแสงก็โคมไฟก็ตั้งไว้ตรงนี้ ปึ๊บ เพื่อความสว่างครับผม ทีวีเอาเป็น4ช่องแบบนี้ แล้วก็เป็นบล็อกกระจก กระจกขนาดใหญ่ ไม่ดิ เป็นบล็อกกระจกแบบนี้ จากนั้นก็เป็นบล็อก บาเรล โอเค ตึ๊บ แล้วก็ รูปอ๋อ ใหญ่เกิน ฮึบ ครับ ประมาณนี้กัน โอเค จากนั้นก็ปุ่มนิดหน่อยสำหรับเปิดปิดทีวีสัก2ปุ่ม ตรงนี้กับตรงนี้ โอเค มันก็ได้ประมาณนี้นะ จากนั้นก็พรม ดูเป็นโซนนันทนาการขึ้นเยอะ เอ๊ะ จะว่าไปมันเหมือนขาดอะไรบางอย่างไปนะ เอ้ย โซนห้องครัว โซนครัวก็เป็นบริเวณแถวๆนี้กัน จะมีพื้นที่3ช่องตรงนี้เนาะ ก็ต้องประหยัดหน่อยละ โซนตรงนี้ โซนทำกับข้าว เตาแบบธรรมดา 2 เตา แล้วก็เตา smoker 2 โอเค อันนี้ก็เอาไว้เก็บจาน เก็บข้าว เก็บของอะไรก็ว่ากันไป ท่อระบายควัน โอ้โห ติดหน้าต่างนะฮะ แต่ไม่เป็นไรหรอก โอเค นี่แหละ โซนห้องครัว ไม่ต้องมีโต๊ะทานข้าวหรอก เพราะว่า <laughs> โต๊ะทานข้าวคือหน้าทีวีตรงนี้แหละ โอเค แล้วก็โซนเก็บของเนาะ เก็บของทั่วไป วางไว้ขวางทางหน้าต่างไว้เลย เล่นจริงก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว นี่ก็โซนเก็บของเนาะ โอเค แล้วก็ติดเพิ่มอีกตรงนี้ 3 2 1 0เนี่ยแหละ เหลือพื้นที่โล่งๆเลยฮะตอนนี้ ก็ทำเป็นพรมก็ได้หรอก พรมทางเข้าบ้าน นี่ก็มาโซนห้องนั่งเล่นก็ติดกับตรงนี้ อันนี้ก็มาโซนเก็บของ อันนี้ก็ทางไปชั้น2 โซนที่มันไม่ค่อยมีอะไรก็ทำอัดเป็นกำแพงก็ได้นี่หว่า มันจะได้แบบดูเป็นห้องทึบมากขึ้น ให้ห้องมันกว้างน้อยลง บ้านจะได้แคบขึ้น ปกติคนชอบบ้านกว้างๆกัน นี่ทำบ้านแคบ แต่ก็ต้องทำให้ห้องแคบๆให้มันมีความกว้างมากขึ้น เป็นการหลอกตา เป็นเทคนิคการหลอกตา ให้รู้ว่าบ้านเหมือนจะแคบแต่มันกว้างนะ <laughs> แล้วก็นี้ก็ทำบังหน่อยก็ได้ บังให้แบบเส้นทางมันดูลึกลับมากขึ้น มันจะได้ดูน่าค้นหา เข้ามาบ้านเสร็จปุ๊บก็จะเจอห้องเก็บของก่อน แล้วก็มาตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่น โอเค เป็นเทคนิคกินพื้นที่บ้าน ทำให้บ้านมันดูแบบแน่นขึ้น จะว่าไปมีของอะไรเพิ่มเติมน่าย้ายมาบ้างวะ เช็คซิ กรอบรูปไว้กันเหงาเพิ่มเติมก็ติดตรงนี้เพิ่ม มีรูปอะไรน่าสนใจบ้าง รูปนี้ก็ได้ โอเค ชั้นแรกก็ประมาณนี้ มีโซนดูทีวี โซนห้องครัว แล้วก็โซนเก็บของ ต่อไปก็ชั้น2 ถ้าห้อง Enchant เนาะก็ ถ้าทำบริเวณตรงนี้น่าจะดีกว่า โอเค โต๊ะร่ายมนต์ก็จะอยู่ตรงกลาง นี้ โอเค แล้วก็หนังสือล้อมรอบเอาไว้ เติมเข้าไปให้เหมือนเกือบจะเต็ม แล้วก็เป็นกำแพงสีแดงไว้หน่อย เป็นกำแพงสีแดงให้รู้ว่าตรงนี้คือโซน Enchant โอเค ติดกระจกไม่เป็นไรครับ โอเค จะว่าไปตรงนี้ก็ติดหลอดไฟหน่อยกัน <laughs> เวลามืดคือมืดจริงเลยนะตรงนี้เนี่ย ปึ๊บ โอเค แล้วก็โซนห้องนอน ห้องนอนก็จะอยู่ตรงนี้ เป็นเตียงสีแดง โอเค ไม่ใช่เตียงสีฟ้าครับ ต้องเป็นเตียงสีแดง มันจะได้แบบคลาสสิก แล้วก็ไม่มีกล่อง craft เลยเหรอวะ <laughs> ผมเอาไปไหนหมด จะว่าไปกล่อง craft ก็ตั้งไว้ตรงไหนดีวะ ตรงนี้ดิ โอ้ เป็นพื้นที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ก็ตั้งกล่อง craft นี่แหละ เตียงสีแดง โอเค เอามา2อัน ฟึบ นี่ บ้านมีที่นอน2อันแต่นอนคนเดียว โอ้ เนาะ คนมันเก่งก็ต้องหาคู่ยากหน่อยป่ะ คู่ก็ต้องเก่งเหมือนกัน เก่งมากก็ไม่มีใครคบ เป็นห้องนอนเนาะ เป็นห้องแบบธรรมดา กำแพงสีเหลือง ตึ๊บ มันจะได้แบบดูดีมีมิติมากขึ้น นี่ก็ปิดด้วย ชั้นหนังสือ เป็นคนชอบอ่านหนังสือฮะ โดยเฉพาะหนังสือญี่ปุ่น โอเค ได้แล้วครับ ห้องนอนที่ไม่ค่อยมีอะไร แล้วก็โซน Enchant ที่ไม่รู้ชาตินี้จะได้ใช้หรือเปล่า มาภายใน โอเค ตกแต่งภายในเสร็จไปที่เรียบร้อย ทีนี้ก็ตกแต่งภายนอกครับผม ดูซิจะเอายังไงดี เหมือนผมจะมีไอเดียอะไรแปลกๆอยู่ในหัว ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะ work หรือเปล่า นั่นคือ ผมจะใช้กำแพงขนแกะนี่แหละ สีน้ำเงิน แล้วก็ประดับด้วยบานเหล็ก แบบต่ำๆหน่อย เติบเติบ เนี่ยแหละ ประมาณนี้ ไม่เด่นไปกว่าบ้าน โอเค ทีนี้ก็ลองทำทั้งบ้านดู วางกรอบทั้งบ้าน ดูซิ อ้าว what มาจากไหนวะ เฮ้ย โอ้โห ขึ้นไปบ้านตอนไหนวะเนี่ย ตึ๊บตึ๊บ ดูสิโอเคแบบนี้แหละกำแพงบ้านกำลังพอดีเลย เอ๊ะจะว่าไปถ้าจะตกแต่งเพิ่มเติมก็ต้องมีโบนมิลโรยรอบๆด้วยเนาะโรยไป โรยพื้นที่หญ้าเพิ่มรอบๆจากนั้นก็ทำเส้นทางหน่อย เป็น dirt path ตรงนี้โอเคเชื่อมต่อกับเส้นทางไหนไม่รู้เพราะยังไม่ได้เชื่อมอ๋อโอเคอย่างเงี้ยนะว่าแต่ถ้ามีต้นไม้แล้วมันจะ work หรือเปล่าวะ โอเคอย่างเงี้ยแหละก็ยังชั่วขึ้นมาหน่อยแล้วก็ปิดท้ายด้วยการวางโคมไฟทีนี้แล้วก็รอดูบรรยากาศตอนกลางคืนผมคำนวณแสงสว่างไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ฮะโอเคเดี๋ยวจะลองดูแล้วกันเว้นไว้สัก2ช่วงแล้วกัน2บล็อกแล้วก็ค่อยวางปึ๊บ โอเคเท่านี้ก็น่าจะรอบบ้านหมดแล้วล่ะ โอเคแล้วก็รอดูตอนกลางคืนครับทีนี้แล้วก็ต้องรับประกันโดยผมด้วยและตอนนี้กี่โมงละตอน ยังเช้าอยู่ถ้ายังเช้าอยู่ก็ไปเก็บของก่อนแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวๆระหว่างทางกลับก็เชื่อมต่อทางด้วยสิ โอเคเส้นทางหลักที่จะมาบ้านหลังนี้ ผมบอกตามตรงนะครับ <laughs> โอ้โหอีกยาวไกลเลยจากนี่ถึงนี่ ผมว่ามืดก่อนน่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าบ้านหลังนี้มันมืดแล้วมันจะสว่างแค่ไหนเส้นทางหลักแสงสว่างกำลังพอดีเนาะโอเคดูซิเป็นยังไง โอเคความสว่างบริเวณรอบๆโอเคใช้ได้แล้วล่ะมาไปนอนให้มันเช้าแล้วก็ทำเส้นทางหลักต่อ ตึ๊ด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 อื้อหือ แหมทางแยกอะไรก็ไม่รู้แต่แยกโคตรไกลเลย <laughs> โอ้โหแล้วของก็เต็มช่องเลยโอเคเรียบร้อยสร้างเส้นทางจากบ้านไปที่เมืองหลักเสร็จแล้วโอเคก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับบ้านในวัยเด็กของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหสร้างทั้งแบบตอนต้นคลิปแล้วก็เผาให้ดูแล้วก็สร้างอีกรอบโคตรเปลืองขนแกะเลยส่วนสายล่อฟ้าตรงนั้นเด้อโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะครับและสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้กันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับบายเย่ เล่น Minecraft ให้สนุกนะครับ